นึกถึงภาพที่น่าตื่นเต้น Smartwatch ไม่ใช่แค่เครื่องบอกเวลาแต่ยังเป็นเพื่อนคู่ใจที่อาจช่วยตรวจจับโรคหัวใจได้ก่อนใคร แต่เรื่องราวของมันในการคัดกรองภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะนั้นยังเต็มไปด้วยคำถามและข้อสงสัยมากมายจะแม่นยำจริงหรือเปล่า และถ้ายังไงต่อไป บทความนี้จะพาคุณดำดิ่งลงไปในรายละเอียดจากงานวิจัยล่าสุดที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อเทคโนโลยีสวมใส่เหล่านี้ แต่ก่อนอื่นมาฟังเรื่องราวน่าสนใจนี้กันก่อนเลย งานวิจัยเผยว่า Smartwatch ช่วยตรวจจับโรคหัวใจได้จริงโดยเฉพาะภาวะหัวใจห้องบนสั่นพลิ้วหรือที่เรียกว่า Atrial Fibrillation AF ซึ่งเป็นปัญหาหัวใจเต้นผิดจังหวะที่พบได้บ่อยที่สุด และเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่อาจนำไปสู่โรคหลอดเลือดสมองหรือโรคหัวใจอื่นๆ การตรวจคัดกรองตั้งแต่เนิ่นๆ จึงเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับสุขภาพของเรา ในปัจจุบัน Smartwatch หรือนาฬิกาอัจฉริยะได้กลายเป็นอุปกรณ์ที่ใครๆ ก็เข้าถึงได้ง่ายหลายแบรนด์ได้รับการอนุมัติจากหน่วยงานอย่าง FDA สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของสหรัฐอเมริกา ให้ใช้ฟีเจอร์ตรวจจับ AF แต่ยังมีผู้ใช้จำนวนมากที่สงสัยว่าเทคโนโลยีบนข้อมือนี้แม่นยำแค่ไหนถึงจุดที่ควรเชื่อถือได้หรือไม่ เพื่อไขข้อสงสัยนี้นักวิจัยได้ทำการทบทวนวรรณกรรมอย่างเป็นระบบและวิเคราะห์อภิมานโดยรวบรวมข้อมูลจาก 26 งานวิจัยที่เกี่ยวข้องครอบคลุมผู้ป่วยจำนวน 17,349 คนเพื่อประเมินความแม่นยำโดยรวมของ Smartwatch ในการตรวจจับ AF งานวิจัยนี้ได้รับการเผยแพร่ในวารสาร JCC Advances ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลทางการแพทย์ที่น่าเชื่อถือ ผลลัพธ์ที่น่าสนใจคือ Smartwatch แสดงความแม่นยำในการตรวจจับที่ยอดเยี่ยมโดยภาพรวมแต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจมาดูตัวเลขกันเลย ค่าความไว Sensitivity อยู่ที่ 95%เฉลี่ยรวม 94.81%ซึ่งหมายถึงถ้าคุณเป็น AF จริงๆ อุปกรณ์มีโอกาส 95%ที่จะตรวจพบความผิดปกติได้ค่าความจำเพาะ Specificity อยู่ที่ 97%เฉลี่ยรวม 96.12%แปลว่าถ้าคุณไม่ได้เป็น AF อุปกรณ์มีโอกาส 97%ที่จะรายงานว่าปกติส่วนค่าพื้นที่ใต้เส้นโค้ง AUC ที่วัดประสิทธิภาพโดยรวมอยู่ที่ 0.97 ยิ่งใกล้ 1.0 ยิ่งดี ซึ่งแสดงถึงความน่าเชื่อถือ สูง แต่มาถึงส่วนที่หลายคนมองข้ามกันบ่อยๆ เทคโนโลยีไหนดีกว่ากัน Smartwatch สมัยนี้ใช้เทคโนโลยีหลัก 2 แบบในการตรวจจับ AF คือ ECG Electrocardiogram ซึ่งวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจโดยตรง พบในแบรนด์อย่าง Apple Watch Samsung Withings และ PPG Photoplethysmography ที่ใช้เซ็นเซอร์แสงสีเขียวเพื่อวัดการไหลเวียนของเลือดที่ข้อมือ ใช้ในหลายแบรนด์ทั่วไป สิ่งที่น่าประหลาดใจคือความแม่นยำของทั้งสองเทคโนโลยีใกล้เคียงกันมาก PPG ได้ UC 0.98 ในขณะที่ ECG ได้ 0.97 แสดงว่าทั้งสองไม่แตกต่างกันมากนักในด้านนี้ แล้วแบรนด์ไหนแม่นยำที่สุด เมื่อเปรียบเทียบแบรนด์ที่มีข้อมูลเพียงพอจากงานวิจัย Samsung ขึ้นนำด้วย AUC 0.98 ตามด้วย Amazfit ที่ใกล้เคียงกัน AUC 0.98 Apple Watch อยู่ที่ 0.97 และ Withings ก็ 0.97 เช่นกันอย่างไรก็ตามนักวิจัยพบข้อสังเกตสำคัญจากการวิเคราะห์ METAREGRESSION ขนาดของกลุ่มตัวอย่างในแต่ละงานวิจัยมีผลต่อความแม่นยำเมื่อปรับผลลัพธ์ให้คำนึงถึงสิ่งนี้ความแตกต่างระหว่างแบรนด์ต่างๆ ก็ไม่มีนัยสำคัญทางสถิติอีกต่อไปนี้อาจหมายความว่าตัวเลขที่ดูน่าสนใจไม่ได้มาจากอุปกรณ์เสมอไปแต่ขึ้นอยู่กับวิธีการศึกษาด้วย และนี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสงสัยและอาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่าง แม้ผลลัพธ์โดยรวมจะดูดี แต่ยังมีข้อควรระวังหลายอย่างที่ผู้ใช้ต้องรู้เพื่อไม่ให้ตกหลุมพรางหรือตื่นตระหนกโดยไม่จำเป็นมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง และทำไมจุดนี้จึงอาจจุดประกายการอภิปรายกันในหมู่ผู้ใช้ Smartwatch ความเสี่ยงของผลบวกลวงในชีวิตจริง ใน 26 งานวิจัยนี้อัตราความชุกของ AF เฉลี่ยอยู่ที่ 11%ซึ่งสูงกว่าประชากรทั่วไปมากปัญหาคือเมื่อนำอุปกรณ์เหล่านี้ไปใช้กับประชากรที่มีความเสี่ยงต่ำ เช่นคนอายุน้อยที่สุขภาพดี ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ใช้ Smartwatch ส่วนใหญ่โอกาสเกิดผลบวกลวง false positives จะสูงขึ้นมากนึกถึงภาพว่าถ้าคุณเป็นคนร่างกายแข็งแรงแต่ Smartwatch บอกว่าหัวใจผิดปกติคุณจะรู้สึกอย่างไร จะเชื่อหรือไม่ นี่อาจเป็นประเด็นที่ใครหลายคนไม่เห็นด้วย เพราะบางคนอาจเห็นว่าการแจ้งเตือนเกินดีกว่าการไม่แจ้งเลย ผลกระทบจากผลบวกลวง การแจ้งเตือนที่ผิดพลาดอาจสร้างความวิตกกังวลจิตใจให้คุณทำให้ต้องไปตรวจแพทย์โดยไม่จำเป็นหรือเพิ่มภาระให้ระบบสุขภาพ เช่นถ้าคุณเป็นวัยรุ่นที่ชอบออกกำลังกาย แต่ Smartwatch เตือน AF คุณอาจเสียเวลามากับการตรวจที่ไม่จำเป็น นี่คือจุดที่หลายคนอาจโต้แย้งว่าประโยชน์ของ Smartwatch อาจไม่คุ้มกับความเสี่ยง ขนาดของงานวิจัยมีผลต่อความแม่นยำ ดังที่กล่าวไปแล้วขนาดกลุ่มตัวอย่างใหญ่กว่ามักรายงานประสิทธิภาพที่ดีกว่าความแตกต่างอาจไม่ใช่จากอุปกรณ์แต่จากวิธีการศึกษานี้อาจเป็นข้อโต้แย้งสำหรับผู้ที่เชื่อในแบรนด์หนึ่งแต่สงสัยอีกแบรนด์นึกถึงเช่นถ้าคุณซื้อ Samsung เพราะคิดว่าแม่นยำสุดแต่จริงๆแล้วอาจเป็นเพราะงานวิจัยมีกลุ่มใหญ่คุณจะยังเชื่อมั่นหรือเปล่า ภาวะ AF ชั่วขณะ Smartwatch อาจตรวจพบ AF ที่เกิดขึ้นชั่วคราว Subclinical AF แต่แพทย์ยังไม่แน่ใจว่า AF แบบนี้เสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองมากแค่ไหนหรือต้องรักษาด้วยยาต้านการแข็งตัวของเลือดหรือไม่นี่อาจเป็นจุดที่จุดประกายความคิดเห็นแตกต่าง บางคนอาจเห็นว่าการตรวจพบทุกอย่างดีกว่าแต่คนอื่นอาจคิดว่ามันสร้างความสับสนมากเกินไป คุณภาพการบันทึก ในหลายงานวิจัยมีการตัดผู้เข้าร่วมบางคนออกเพราะข้อมูลไม่ดีพอในชีวิตจริงถ้าคุณขยับหรือใส่ไม่ถูกต้องอาจเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายนี่คือตัวอย่างง่ายๆที่ช่วยให้เข้าใจลองนึกดูว่าถ้าคุณสวม Smartwatch ขณะวิ่งหรือว่ายน้ำผลลัพธ์อาจไม่แม่นยำเท่าการนั่งนิ่งๆ อคติในการตีพิมพ์ การวิเคราะห์พบสัญญาณอคติซึ่งอาจหมายถึงงานวิจัยที่ได้ผลไม่ดีอาจไม่ถูกเผยแพร่ทำให้ภาพรวมดูดีกว่าความเป็นจริงนี่อาจเป็นประเด็นที่ผู้ใช้บางคนสงสัยว่าอุตสาหกรรมเทคโนโลยีกำลังโฆษณามากเกินไปหรือเปล่า สรุปผลงานวิจัยเกี่ยวกับ Smartwatch ตรวจจับโรคหัวใจ งานวิจัยยืนยันว่าเทคโนโลยี Smartwatch ทั้ง ECG และ PPG มีความแม่นยำสูงในการตรวจจับ AF เหมาะสำหรับการคัดกรองที่ดีเยี่ยมแต่ไม่ใช่เครื่องมือวินิจฉัยขั้นสุดท้าย ต้องให้แพทย์ตรวจยืนยันด้วยเครื่องมือทางการแพทย์อย่าง ECG 12 ลีกอย่าตื่นตระหนกกับการแจ้งเตือนหากคุณมีความเสี่ยงต่ำอายุน้อยหรือไม่มีโรคประจำตัว เพราะผลบวกลวงอาจเกิดขึ้นได้และจำไว้ว่าถ้ามีการแจ้งเตือนสิ่งที่ควรทำคือปรึกษาแพทย์ทันทีนักวิจัยยังเรียกร้องให้มีงานวิจัยเพิ่มเติมในสภาพจริงที่มีความชุกโรคต่ำเพื่อประเมินประสิทธิภาพที่แท้จริง อ้างอิงและเรียบเรียงจาก Jesse https://www.jesse.org/doi/10.1016/j.jakel.2025.102133 ? Click W Y 2 N 3 J 8 Fleru 2 Flo Kix M B M K 3 W P S T U V C J B N U J C 2 V D R 6 R X C W F 2 D 7 J D K D C 74 D X 5 W S 6 E Y 4 L B K K Q D E D J F S M 2 T T T 7 S 6 U C J 1 J A D M M K M O Z V F 2 U 5 M T C 1 D T V M B 6 Q อ่านข่าวที่เกี่ยวข้อง ผลวิจัย 15 ปีกินน้ำตาลเยอะเสี่ยงตายโรคหัวใจ 3 เท่าผอมก็ตายได้ไม่เกี่ยวกับน้ำหนักตัว https://tedger.com/th/news/1443471/ เปิดด่านฉุกเฉิน ส่งหนุ่มกัมพูชาโรคหัวใจกำเริบข้ามแดนเข้ารักษาในไทย https://tedger.com/th/?p=1419499 สุดเศร้าดีเจสาวตุรกีวัย 30 ปีหัวใจวายตายหลังประกาศมั่นกับแฟนหนุ่มแค่ 2 วัน https://tedger.com/th/news/1458708/ ข่าวล่าสุด https://tedger.com/th/thai-news/ อินทรวัฒน์ https://tedger.com/th/news/t/วเฮร/ นักเขียนประจำเทเกอร์มีประสบการณ์เขียนข่าวมากกว่า 5 ปีจบการศึกษาด้านภาษาและประวัติศาสตร์จากคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีความสนใจประเด็นความเคลื่อนไหวทางสังคมและการเมืองเจาะประเด็นข่าวทางสังคมด้วยกลวิธีการเล่าเรื่องแบบย่อยง่ายอย่างงานเขียนสร้างสรรค์สั้นกระชับจับทุกประเด็นหัวข้อที่เชี่ยวชาญคือเรื่องไลฟ์สไตล์เลขเด็ดหวยรัฐบาลไทยหวยลาวช่องทางติดต่อ wahera@tedger.com แล้วคุณคิดอย่างไรคุณเชื่อว่า Smartwatch ควรเป็นเครื่องมือหลักในการดูแลสุขภาพหัวใจหรือไม่หรือว่าผลบวกลวงทำให้มันน่าเกลียดใจบางคนอาจโต้แย้งว่าการวิจัยเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีนี้ยังไม่สมบูรณ์และอาจสร้างความวิตกโดยไม่จำเป็นคุณเห็นด้วยหรือไม่แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างและช่วยกันอภิปรายประเด็นนี้กันเถอะ